อันไหนถอดรองเท้าใช่คะบอกว่าถอดเป็นไหนถอดรองเท้าเป็นไหมฮะ นี่ โอ้โห อีกข้างนึงคะอีกข้างนึงทำไง
มันไม่ถอดแต่เท้า
อะไรนะ
มันไม่ถอดแต่เท้าเลย
เอาถอดถุงเท้าไว้ดีถอดถุงเท้าไว้ดีนะคะ ถอดได้ไหมอ่ะ
ไม่ถอดนี้
จีถอดได้ไหม
ไม่ถอดแต่นี้
ถอดอย่างนี้ ไหนถอดได้คะถอดแล้วใส่ไว้ในรองเท้า เก่งมากค่ะอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกัน ทำเหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ ทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ
ไม่ทำอย่างนี้
ทำแบบนี้ถอด
ไม่ทำอย่างนี้
ทำอย่างนี้ค่ะ
ไม่ทำอย่างนี้
ทำอย่างนี้ถอดอย่างนี้ถอดได้ไหมคะ
ทำไม่ได้ไม่ทำอย่างนี้
ทำอย่างนี้ถอดได้ไหมคะ
ไม่ทำอย่างนี้ ไม่ถอดแต่เท้า
ถอดถุงเท้า
ไม่ถอดนี่ไงไม่ถอดแบบนี้
ต้องทำอย่างนี้
ไม่ทำอย่างนี้
ทำอย่างนี้ทำ
นี่ไม่อยากดูตัดนะ
โอ้โห <laughs> ไหนทำยังไง ทำอย่างนี้
ไม่ทำอย่างนี้
ทำอย่างนี้
ไม่ทำอย่างนี้ไม่อยากดูได้
ดูแล้วก็เอาใส่ในถุงใส่รองเท้า ค่ะ แล้วไหนเอาวางให้คู่กันดีๆสิคะ เอาวางให้คู่กันเอาไปเก็บดีๆ